เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ 13 มิถุนายน 2568 สวัสดีครับ เรื่องของระบบเศรษฐกิจ วิถีชีวิต มันก็คือเรื่องของการทำมาหากินด้วยเช่นเดียวกัน การประกอบอาชีพ เราสามารถเลือกเส้นทางสายอาชีพของเราได้อย่างอิสระ แล้วยิ่งในยุคปัจจุบันไปจนถึงยุคอนาคต เส้นทางสายอาชีพคงจะมีความเป็นไปได้ใหม่ๆ เปิดขึ้นมาอีกหลายๆอย่าง รอพวกเราอยู่ในอนาคตอันใกล้นี่แหละครับ แต่สำหรับพวกเราคนไทย เราควรจะต้องระลึกไว้เสมอว่า เป้าหมายสูงสุดของประเทศชาติบ้านเมืองของเรา เราปรารถนาเราตั้งใจที่จะสืบพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทยของเรานี้ให้ครบ 5,000 ปี ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของวิถีชีวิต เส้นทางสายอาชีพของเรา จริงอยู่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสายไหนก็ได้นะครับ และมีความเป็นไปได้เยอะแยะมากมายไปหมด แต่ถ้าเราคำนึงถึงเป้าหมายสูงสุดนี้ เราคงต้องคิดสักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะเลือกเส้นทางสายอาชีพ ทั้งในระดับส่วนตัว ทั้งในระดับประเทศชาติบ้านเมือง ในระดับประเทศชาติบ้านเมืองก็คือ บางครั้งเราต้องสามารถบอกได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า อาชีพแบบนี้ การกระทำแบบนี้ สายงานแบบนี้ ไม่ส่งเสริมการสืบพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทยของเรา เช่น บ่อนคาสิโน เป็นสายงาน เป็นธุรกิจที่เราพูดได้เต็มปากเลยครับว่า เป็นธุรกิจที่ไม่ส่งเสริมการสืบพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทยของเรา ในระดับส่วนบุคคล มันก็จะต้องมีสายงานอาชีพบางอย่าง ที่เราก็ต้องบอกได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันครับว่า ถ้าเลือกเส้นทางอาชีพแบบนี้ มันไม่ค่อยจะส่งเสริมกับการสืบพระพุทธศาสนาเลยนะ ในคำสอนของทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านได้เมตตาประทานคำสอนไว้ว่ามีอาชีพที่เราอาจจะเรียกว่าอาชีพต้องห้าม อาชีพที่พระองค์ไม่สนับสนุนให้พวกเราไปประกอบอาชีพเหล่านั้น ก็มีค้าขายอาวุธ ขายสัตว์ให้คนเอาไปฆ่า ขายมนุษย์ด้วยกันเอง ขายสุรายาเสพติด ขายยาพิษที่จะไปทำร้ายชีวิต เราก็จะเห็นว่าการประกอบอาชีพเหล่านี้ มันจะขัดกับ พื้นฐานของศีลห้าอย่างชัดเจน ผมเคยเห็นมีข้อถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆนะครับว่า ก็เป็นข้อห้าม แต่ก็ต้องคำนึงถึงความเป็นจริงในยุคปัจจุบันด้วยหรือเปล่า แล้วก็มีความคิดประเภท ไอ้อาชีพที่ห้ามกันเนี่ย เห็นคนทำแล้วก็ร่ำรวยกัน อาชีพที่พระองค์ท่านไม่สนับสนุน ไม่ได้แปลว่าทำอาชีพเหล่านี้แล้วจะไม่รวย เราเห็น คนที่ประกอบอาชีพต้องห้ามเหล่านี้ แล้วทำเงินได้มากมายมหาศาล พระองค์ไม่ได้บอกว่าอาชีพเหล่านี้ไม่ได้ทำเงิน ถึงเวลาเราก็คงจะต้องเลือกล่ะครับ เราจะเลือกเงิน หรือจะเลือก ความถูกต้อง ในยุคสมัยของเรา มนุษย์กำลังอยู่ในช่วงขาลง ขาลงของมาตรฐานทางศีลธรรม มาตรฐานความเป็นผู้เป็นคน เวลาที่มนุษย์อยู่ในช่วงขาลงนี้ บางครั้งก็มีความจำเป็น ที่จะต้องมีกฎเกณฑ์มีข้อระเบียบที่ชัดเจนว่า ไอ้นี่ทำได้ ไอ้นี่ทำไม่ได้ บอกให้มันชัด แล้ว ต่อให้มีกฎระเบียบที่ชัดเจนแบบนี้นะครับ ก็จะมีมนุษย์ประเภทที่ว่า กฎมีไว้แหก คล้ายๆจะเป็นเรื่องปกติที่เราจะพบเจอกันได้ทั่วไป บางครั้งเวลาที่ผมเห็นกฎระเบียบ โดยเฉพาะข้อห้ามหลายๆอย่างที่พระพุทธองค์ท่านทรงมอบให้พวกเรานะครับ ผมอดคิดไม่ได้ว่า อาจจะเป็นเพราะว่ายุคของเรานี้ จำเป็นจะต้องมีกฎระเบียบ ข้อห้ามอะไรแบบนี้ที่บอกอย่างชัดเจนว่าอันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ เพราะว่ามนุษย์เราในยุคนี้ค่อนข้างจะอยู่ในช่วงขาลงจริงๆ พูดเรื่องนี้เพราะว่าถ้าว่าโดยหลักการเนี่ย กฎสูงสุดที่จะควบคุมเรามนุษย์ ไม่ใช่กฎหมายนะครับ มันจะต้องเป็นกฎที่อยู่ในใจของเราเอง เป็นกฎของศาสนธรรม เป็นกฎของศีลธรรมประจำใจ เป็นกฎของมโนธรรมส่วนตัวของแต่ละคน เป็นกฎแห่งความดีอันเป็นสากล เป็นกฎแห่งธรรมะ แต่มนุษย์เรา จะมีกฎแบบนี้ ให้เคารพอยู่ในใจของตนเองกันทุกคนเหมือนกันเนี่ย ในยุคของเราเนี่ยเป็นไปได้ยาก เพราะเรากำลังอยู่ในช่วงขาลง ดังนั้นจึงต้องมี กฏระเบียบ ที่ค่อนข้างชัดเจนที่เขียนบอกเลยว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ ในด้านเศรษฐกิจ เราจึงต้องมีกฎระเบียบต่างๆ ในด้านอาชีพการงาน ก็สืบเนื่องกันมา เราก็ต้องออกกฎออกระเบียบต่างๆ แต่เราต้องไม่ลืมว่า สิ่งที่จะควบคุมเรามนุษย์ที่แท้จริงนั้นมันอยู่ในหัวใจของเรา กฎแห่งธรรมะที่มันจะอยู่ในใจของเรา จะทำอย่างไร ที่เราจะสอนจะปลูกฝังกฎเหล่านี้ ลงไปในหัวใจของคนไทยเราทุกคนให้ได้ เป็นกฎพื้นฐานในชีวิต เรื่องนี้สำคัญมาก สำคัญทั้งในระบบเศรษฐกิจ ระบบการศึกษา ระบบการเมืองการปกครอง ต่อไปมันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ทำไมมันสำคัญครับ มันสำคัญเพราะว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่การสืบพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปี ถ้าเป้าหมายของเราอยู่ที่แค่จะทำให้ประเทศชาติร่ำรวย เรื่องนี้ไม่สำคัญหรอกครับ เอาแค่ตัวอย่างเรื่องอาชีพต้องห้ามก็เห็นแล้วฮะ เราก็เห็นอยู่ว่ามีอาชีพหลายอาชีพที่เป็นอาชีพที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามนะ เป็นอาชีพที่ทำเงินได้มหาศาล แต่ถ้าเราอยู่ในสายกระแสแห่งพระพุทธศาสนา และเราตั้งใจจะเป็นประเทศที่ โอบอุ้มพระพุทธศาสนาอย่างนี้นะ มันต้องคิดล่ะครับ เราจะเลือกความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ด้วยการประกอบอาชีพที่พระพุทธเจ้าห้ามไว้อย่างชัดเจน หรือเราจะต้องเลือกทางอื่น ผมเคยสังเกตตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 9 ของพวกเรานะครับ พระองค์ท่านไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านในที่ห่างไกลไกลจริงๆเลย ไปหาชาวเขาไปหาชาวชนบทที่ต่างๆนั่นน่ะ พระองค์ท่านไม่เคยสนับสนุนการประกอบอาชีพซึ่ง ผิดต่อศีลธรรม ผิดต่อศีลห้า ไม่เคยสนับสนุนอาชีพเหล่านั้นเลย ผมว่านี่เป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นตัวอย่างที่พระองค์มอบไว้ให้ด้วยชีวิตการทำงานของพระองค์ท่าน สืบมาถึงรัชกาลที่ 10 ของเรา ผมก็เห็นว่าพระองค์ท่านก็ดำเนินรอยตามพระราชบิดาของพระองค์ เป็นเส้นทางแบบเดียวกัน จะไม่มีการสนับสนุนอาชีพราษฎร อันเป็นอาชีพซึ่ง ผิดต่อศีลห้า ไม่มีฮะ พูดถึงเรื่องของอาชีพต้องห้าม ที่เราคุยกันในวันนี้แบบสั้นๆเนี่ยนะครับ ผมอยากชี้ประเด็นว่า ข้อห้ามจริงๆเนี่ย มันจะต้องอยู่ในใจของเรา จะใช้คำไหนก็ได้ครับ เป็นผู้มีศีลธรรมประจำใจ เป็นผู้มีความละอายชั่วกลัวบาป หิริโอตตัปปะของตน แต่มันประกอบเข้ากับการรับรู้สภาวะความเป็นจริง ธรรมชาติของมนุษย์ในยุคของเราเนี่ย เราก็เห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีกฎเกณฑ์บางอย่าง มีการระบุที่ชัดเจน ก็ขนาดพระพุทธเจ้าท่านยังระบุไว้ให้ชัดเจน แล้วเราก็เห็นกันอยู่ว่า ขนาดพระองค์ท่านบอกอย่างชัดเจน ก็มีคนที่ไม่ทำตามอย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน อะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ ตามความเข้าใจของพวกเราชาวพุทธ บางเรื่องอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมาย กฎหมายอนุญาตให้ทำได้ แต่ผิดศีลธรรม ผิดต่อศีลห้า เราจะต้องเลือกละครับ ในระดับส่วนบุคคลเราก็ต้องเลือก เลือกด้วยความรู้รับผิดชอบต่อทางเลือกที่เราเลือกนั้น ในระดับประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าบ้านเมืองมีการอนุญาตให้เรื่องที่ผิดต่อศีลห้าผิดอย่างชัดเจน กลายเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมาย จะต้องมีวิธีการการดูแลที่ชัดเจนนะฮะ เราจะไม่สามารถใช้วิธีการในลักษณะที่ว่าอะไรซึ่งผิดศีลธรรมแล้วถ้าเราอยากทำเนี่ยเรามาทำให้มันถูกกฎหมายซะ แล้วเราก็หลับหูหลับตาทำกันไป ไม่ได้โดยเด็ดขาด ถ้าประเทศไทยของเราจะมีเป้าหมายเพียงแค่อยากรวยอะอยากมั่งคั่ง อยากร่ำรวยกันนะอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะครับ แต่สำหรับผมประเทศไทยของผม ประเทศไทยของพวกเราเนี่ยมีเป้าหมายอยู่ที่การสืบพระพุทธศาสนานะฮะ ถ้าเราสามารถเลือกตามเป้าหมายนี้ได้ เรื่องอื่นๆจะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติของมัน เราสามารถเลือกหนทางซึ่งไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดต่อศีลห้า และนำความมั่งคั่งร่ำรวยที่ยั่งยืนมาให้กับพวกเราได้ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ลงมือทำอย่างจริงจัง และเมื่อไหร่ที่กฎที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันไปขัดแย้งกับกฎแห่งธรรมะเนี่ย มันจะทำให้สังคมเนี่ยระส่ำระสาย วันนี้ผมก็อยากเริ่มคุยในเรื่องของวิถีชีวิตการประกอบอาชีพต่างๆของพวกเรา เริ่มต้นกันไว้ที่หลักการบางอย่าง วันนี้เราคุยกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ